ไม่ได้กังวลอะไรมาก คือถ้าเทียบกับอีเวนต์เนี่ยระดับความเครียดต่างกันเยอะมาก ว่าอีเวนต์มันก็คือสดไง จังหวะนรกสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
เออ
เราเองก็ไม่ไปที่ที่ไม่ดีอยู่แล้ว ใช้ชีวิตค่อนข้างปกติ เราไปไหนก็เอาเขาไปอะไรเงี้ย นอกจากบางที่ที่รู้สึกว่ามันทุลักทุเลจริงๆไม่เหมาะอะไรเงี้ย มันสำคัญมากอะเวลาเราจะพูดอะไรหรือว่าพาเขาไปเจออะไร
อืม อ่า
เพราะว่าเขาเก็บหมดค่ะ ตัว figure นางที่อยู่ตรงหน้าร้านกาแฟคือเหมือนศาลที่เขาเอาแบบ
อ่าอ่า อ๋อเอาวางน้ำแดงอะนะ
เอาน้ำแดงเอาแบบว่าม้าลายไปวางอะไร
เอาน้ำแดงมาตั้งเลย เออ
ให้เจอใครหรือแบบเจออย่างเจอแฟนคลับที่หลามก็คือแบบให้เล่นเต็มที่เหมือนกันอะไรเงี้ยเหมือนแบบคนทั่วๆไป
ก็ถ้าไม่อยากให้เล่นก็เอาไว้ที่บ้าน
ถึงสามแซ่บเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาดาราสาวออกรายการ
ใช่ค่ะ
เป็นแขกรับเชิญที่ไม่ได้เป็นพิธีกรค่ะ
ใคร เป็นแขกรับเชิญสามแซ่บนะ
ใครคะใคร
ชื่อน้องอะไรคะ
น้องเกล
ค่ะ
แขกรับเชิญที่อายุน้อยที่สุดในรายการ
ค่ะ ก็คุยรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างค่ะก็อย่างเงี้ยแหละค่ะตามสภาพก็เหมือนเวลาเราคุยกันอย่างเงี้ยแหละค่ะ
จริงๆต้องมีสคริปต์ไหมหรือว่า
ก็ไม่ได้มากอะไรอะค่ะก็
ไม่ลองเขย่า
อะไรแม่ตอบแทนได้แม่ก็รับไปค่ะ
เออ ในฐานะแม่กังวลไหมด้วยแขกรับเชิญคนนี้มา ฐานะความเป็นแม่เอง
ไม่ได้กังวลอะไรมาก คือถ้าเทียบกับอีเวนต์เนี่ยระดับความเครียดต่างกันเยอะมาก
อันไหนเครียดกว่ากันคะแม่
เพราะว่ายังไงอันนั้นมันก็เป็นบ้านเราอ่ะเขาก็เกิดในนั้นแล้วมันก็เป็นที่ปิดนะเนาะมันก็คือมันคือบ้านเราอ่ะมันก็มีเรื่องตัดต่อมีเรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่าอีเวนต์มันก็คือสดไง
อืม
อย่างเงี้ยมันก็คือแบบกล้องเกิ้งอะไรเยอะแยะจังหวะนรกสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
เออ ใช้เวลาถ่ายทำนานกว่าปกติไหมครับ
ไม่หรอกค่ะก็ปกติ4 เบรกก็แป๊บเดียว
อืม เออในฐานะพิธีกรเรามีอะไรอยากจะถามแขกรับเชิญคนนี้ในใจไหม
<laughs>
มีความสงสัยไหมพี่ชมด้วยความเราเป็นในฐานะพิธีกรสามแซ่บ
ไม่ได้สงสัยอะค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ <laughs> ไม่มีอะไรสงสัยค่ะ
ยิ้มอย่างเดียว
เออ
แม่อย่างตอนที่เล่นเกมแบบเรียกทายชื่อเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จำหน้า
อ๋อค่ะ
คือเขาก็เป๊ะตามที่เขาทำได้
ใช่เขาจำได้เขาจำได้
อืม
ค่ะ
เซอร์ไพรส์ไหมคะแบบอย่างคน
ไม่เซอร์ไพรส์หรอกมันก็เป็นคนที่มันรู้จักกันอยู่แล้วจริงๆส่วนมากก็จะเป็นคนคุ้นเคยก็จะมีแค่ไม่กี่คนในนั้นที่เจอแค่ไม่กี่ครั้ง
อืม
แต่จำได้
จำได้เขาจำได้
ตรงนี้มันมีผลต่อชีวิตประจำวันไหมกับการที่เขาจำทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆชมว่าเขา ถามว่ามีผลต่อชีวิตประจำวันไหมคือชมว่าคือชมค่อนข้างจะพาเขาไปทุกที่ไม่รู้ว่าตอบตรงคำถามหรือเปล่านะ
อ่า
คือชมพาเขาไปทุกที่อ่ะเพราะฉะนั้นเขาก็จะเจออะไร
เรียนรู้
เยอะใช่เขาก็เรียนรู้เยอะ
อืมมันต้องระวังไหมเวลาออกไปเจอคนที่ที่ไม่ใช่ที่เดิมๆหรือว่าที่ใหม่ๆอะไรเงี้ย
ก็ เราเองก็ไม่ไปที่ที่ไม่ดีอยู่แล้วถูกไหมคะก็
อืมอืม
ใช้ชีวิตค่อนข้างปกติ เราไปไหนก็เอาเขาไปอะไรเงี้ยนอกจากบางที่ที่รู้สึกว่ามันทุลักทุเลจริงๆไม่เหมาะอะไรเงี้ยค่ะ
มีจำอะไรที่แบบว่าเซอร์ไพรส์เหนือความคาดหมายแบบที่แบบพาออกไปแล้วแปลกๆกลับมาอะไรอย่างงี้ไหมคะแม่
เด็กเขาก็จะจำอะไรที่มันเป็นแบบ detail แบบว่าเราไม่น่าเชื่อว่าเขาจะจำได้อะไรเงี้ย
อืม
มีเยอะอ่ะแต่เราอะจำไม่ได้ <laughs> เพราะเราอะนะสายตายาวแล้วเราจำไม่ได้
อ้าว อ๋อทุกอย่างพอใส่ตายาวทุกอย่างก็รวบตึงเลยว่าเออ
แล้วเกลถือว่าเป็นคนที่จำไวไหมคะพี่ชม
จำไวนะคะจำไว
เขาแบบเห็นปุ๊บครั้งแรกแล้วเขาสามารถแบบพูดบอกเล่าได้เลยไหม
เขาก็จะเล่าได้เพียงแต่ว่าบางทีเราจะคิดว่าเด็กจำไม่ได้แต่จริงๆอ่ะมันไม่ใช่ว่าเขาจำไม่ได้หรอกแต่ความสามารถในการถ่ายทอดเขาอ่ะความสามารถในเรื่องของภาษาเรื่องอะไรเขายังไม่เท่าผู้ใหญ่เขาก็เลยอาจจะพูดอะไรได้แบบเหมือนเรารู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง
อ๋อ เออ
ไม่ได้เรียงประโยค
ซึ่งบางทีเราก็ไม่ได้ใส่บางทีถ้าเราไม่ได้ใส่ใจอ่ะเราจะไม่รู้ว่าเขาพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆคือเขาจำได้
เขาอ่า ก็คือเขา memory ไว้แล้วนิ่งๆนี่คือ
ใช่ ใช่
กำลังจำอยู่
ใช่เพราะฉะนั้นมันสำคัญมากอะเวลาเราจะ
อืม
พูดอะไรหรือว่าพาเขาไปเจออะไรเพราะว่าเขาเก็บหมดค่ะ
อ่า
อืม แม่อีกอันหนึ่งก็คือแม่บอกว่าป้าเจี๊ยบโหดมากในการที่เหมือนแบบ
เออ
train ดาราสาวในการมาอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะโหดไหมคะ
พี่เลี้ยง
เออ เขาก็ถือว่าโหดกว่าชมอ่ะถือว่าโหดกว่าเพราะบางที ส่วนมากชมจะไม่ค่อยอะไรมากก็จะปล่อยผ่านก็จะแบบ ก็เด็กอ่ะ3 ขวบอ่ะอะไรเงี้ยก็เท่านี้แหละตามนี้แหละตามสภาพอะไรเงี้ยแต่อันนี้เขาก็จะต้องแบบพูดสโลแกนสินค้าให้ได้จะต้องแบบอะไรอย่างเงี้ย
อ่าสดใสตามวัยไป
บีฟบีฟหนักแบบบีฟหนัก
บี บเยอะอะไรเงี้ยก็แบบอยาก เอาความแบบมหัศจรรย์ออกมาให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ performance บนเวทีต้องได้
ใช่ใช่
ต้องเสิร์ฟให้ได
อ่า
ใช่แต่ว่าเราแบบว่าเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรไงแต่นี่เขาก็จะบอกว่านางทำได้นางทำได้
้
อ่า
อะไรเงี้ยนางทำได้เพียงแต่นางจะทำหรือเปล่า
ไอ้งี้พอจบอีเวนต์ไปกลับบ้านไปเราต้องมีทำการบ้านไหมว่าติ๊กว่าอันไหนทำได้อันไหนแบบ
ไม่คือกลับไปส่วนมากอะชมก็จะกลับไปก็จะชมทุกครั้งก็จะชมเขาว่าวันนี้หนูเก่งวันนี้น้องเก่งมากอะไรเงี้ยให้กำลังใจเขาอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันยังไม่3 ขวบเลยอะคืออย่างที่บอกคือชมไม่ได้คาดหวังเลยว่าอะไรนะคือขอแค่ว่าวันนี้ไปอารมณ์ดีอย่าไปหยุมใครอย่าไป
เออ
อย่าไปอยู่
หยุมใครอะไรอย่าไปแบบอย่าไปวากใส่ใครอะไรเงี้ยคือต้องการสำหรับชมอะแค่นี้พอ
อื
เพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้าใจเด็ก
ม อ่า
แต่สุดท้ายถ้าวากถ้าหยุมก็เราก็เข้าใจแหละว่าเด็กมันก็มีขีดจำกัด ของเขาอะไรเงี้ยหิวง่วงร้อนอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันก็คือเด็กอะเนาะ
อืมพี่ชมหลายคนสงสัยเรื่องเสื้อผ้าชุดออกงาน
ค่ะ
ถามว่าเสร็จแล้วมันไปไหนหมด เพราะว่ามันตัดใหม่ทุกงานเลยแล้วมันต้องตัดเป็นคู่กันด้วยอ่ะก็เลยถามว่าเรามีแผนยังไงกับเสื้อผ้าเซ็ตเราแม่ลูก
ค่ะ
ไม่เอาแล้วเหรอ
ก็จริงๆชมก็มีส่งต่อนะก็จะมีแบบว่าเครือข่ายที่แบบว่าเรา จะทำอย่างนี้แล้วเหรอ <laughs> ก็มีเครือข่ายที่แบบว่าปล่อยต่อบ้างอะไรเงี้ยก็มี
อืมแต่ว่าจำเป็นมันต้องตัดทุกชุดเลยไหมเวลาออกงานคู่กันหรือเวลาออก
ก็ดูโจทย์ของงานนะคะแต่ว่าชมเข้าใจลูกค้าว่า เขาก็อยากเห็นอะไรดีๆสวยงามเนาะมันให้มันแบบ สมกับความคาดหวังของเขาอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นชุดคู่กันไป
ใช่
มันยากกับการดีไซน์ไหมพี่ชม
ก็จริงๆก็ไม่ได้ชมก็ไม่ได้จริงๆก็จะมีแบรนด์ที่แบบว่าเราไว้ใจกันแล้วก็แบบว่าใช้กันเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่เจ้าสองเจ้าอะไรเงี้ยเขาก็ค่อนข้างจะรู้ใจกันอยู่แล้วค่ะก็ไม่ได้
อ่า อ่า
เราก็แค่บอกโจทย์บอกสีบอกอะไรเงี้ยของลูกค้าไปอะไรเงี้ยแล้วลักษณะงานเป็นอย่างนี้สถานที่เป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ย
อืม
แม่คะแฟนคลับเวียดนามมาหาถึงไทย
บินมาเฝ้ารอที่คาเฟ่
ใช่
อันนี้คือเซอร์ไพรส์มาก
เซอร์ไพรส์เหมือนกัน <laughs> คือจริงๆได้ข่าวว่าแกเหมือนมารอหลายวันแล้วก็เหมือน
<laughs> อ่าใช่
หลายวันจนเหมือนเด็กที่ร้านน่ะก็ต้องแบบเหมือน
แจ้งพี่น็อต
นำความไปบอกคุณน็อตว่า
อ่า
เขามาหลายวันแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็วันจนวันจนทราบว่าเหมือนแกจะกลับเมื่อวานนี้ป่ะป้าไปเราไปมาเมื่อวานใช่ไหมเหมือนเขาจะบินกลับเมื่อวานเนี่ยพ่อก็เลยบอกว่าพาไปหาพาเขาไปพาน้องไปหาเขาเถอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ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 
เพราะว่าเขาแบบเขามารอค่ะ
อืมอืม
คุณพ่อก็เลยให้พาไป
ค่ะ เมื่อวานก็คือน้องเสิร์ฟแฟนๆแบบเต็มที่มากเลยค่ะ
ชีเสิร์ฟหนักมากเห็นถ่ายรูปมาให้ดูแบบ ตัว figure นางที่อยู่ตรงหน้าร้านกาแฟคือเหมือนศาลที่เขาเอาแบบ
อ่าอ่า อ๋อเอาวางน้ำแดงอะนะ
เอาน้ำแดงเอาแบบว่าม้าลายไปวางอะไร
เอาน้ำแดงมาตั้งเลย เออเออเออ
ก็เป็นเครื่องดื่มของที่ร้านวาง
ใช่
อืม
เห็นเหมือนแบบเห็นคลิปหรือเห็นบรรยากาศที่แบบแฟนๆต่างประเทศเขาแบบรักและเอ็นดูน้องเกลเป็นไงบ้างคะแม่
ค่ะ ก็ดีใจละค่ะเราก็ยินดีค่ะมีคนรักเขาเราก็ยินดี
พี่ชมรู้สึกไงว่าหลายคนที่เขามาหาแล้วมันถึงไงเขาให้พื้น
แล้วเธอไปยุ่งอะไรกับผมเขา
เขาให้พื้นที่เขาเรียกไงให้พื้นที่เกลโดยที่แบบว่าไม่เพราะบางคนอาจจะมองว่าเป็นการคุกคามหรือลุกล้ำมาหรือเปล่าแต่เนี่ยคือให้พื้นที่เต็มที่อะไรเงี้ยตรงนี้เราวางใจหรือไว้ใจแค่ไหน
คือมันก็อยู่ในสายตาของเราแหละค่ะก็อยู่ในสายตาก็ เอาเป็นว่า ยังไงหลังบ้านเราบริหารกันเองแหละ
อ่า
ถ้าช่วงไหนที่เรารู้สึกว่า ตอนนี้น้องอาจจะเหนื่อยแล้วหรือว่าอาจจะต้องอะไรก็เราก็อาจจะต้องมีระยะมีถอยมีแต่ว่าก็คือเรื่องอะไรเงี้ยก็คือคุยกันทุกวัน
อ่า
แต่ว่าเวลาให้เจอใครหรือแบบเจออย่างเจอแฟนคลับที่ร้านก็คือแบบให้เล่นเต็มที่เหมือนกันอะไรเงี้ยเหมือนแบบคนทั่วๆไป
ก็ถ้าไม่อยากให้เล่นก็เอาไว้ที่บ้าน อย่าออกมา เนอะนึกออกไหมคะก็คือว่า ก็ในเมื่อมาแล้วอ่ะในเมื่อมาแล้วเราก็รู้อยู่แล้วเราเลี้ยงเขาเราเนาะเราก็ไม่ได้ปิดหูปิดตาเราก็รู้อะว่าถ้าเราพาเขามา
อ่าอ่า
เจอคนมันเราก็ expect ได้ว่ามันจะต้องมี reaction แบบนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เราก็ต้องยอมรับตรงนี้ถูกไหมคะก็คือว่าก็ถ้าเขาพร้อมเราก็อยากให้เขามีชีวิตที่แบบมันปกติก็อยากไปไหนก็ไปอะไรเงี้ยร้านนี้มันฟิตเนสพ่อร้านพ่อก็ต้องมาได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยอะไรเงี้ยก็อยู่บ้านนอนน้อยหรืออะไรยังไงก็พักผ่อนอยู่บ้านไปอะไรเงี้ย
อืม ปกติ อ่า อ่า ซึ่งใน part ของน้องพี่ชมก็มั่นใจในตัวน้องว่าดาราท่านนี้ทำได้
ก็คือเด็กอ่ะเขาก็คือเด็กอ่ะคือชมไม่ได้คาดหวังว่า โอ้โหจะต้องเสิร์ฟแบบอะไรเงี้ยคือมันคือถ้าเขามีหงุดหงิดมีขึ้นมีลงมีอะไรเงี้ยแล้วคือเราเข้าใจได้ว่า
อ่า เขาคือเด็ก
คนมันเข้ามาเยอะ
อืม
แล้วอะไรเงี้ยคือขนาดผู้ใหญ่อ่ะมันยังรู้สึกเลยแล้วเด็กอ่ะใช่ไหมคะก็เราก็ต้องดูให้มันแบบว่าสมเหตุสมผล
อืม
ถ้าสมมติว่าเขาไม่น่ารักกับคนหรือว่าทำแบบมารยาทไม่ดีโดยที่มันไม่ได้มีพื้นฐานของความที่ว่ามันเหนื่อยมันร้อนหรือว่ามันแบบอะไรเงี้ยเราก็บอกเขาว่าน้องเมื่อกี้ไม่น่ารักนะ
อื
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าบางทีเราให้เขาเสิร์ฟมากๆแล้วเรา
ม
expect ว่าเขาจะต้องแบบ
ทำได้
อย่างได้อีกได้อีกน่ารักอีกอะไรเงี้ยคือมันก็
อ่า
ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วไงหรือว่าบางทีถ้าคนที่เข้ามาแล้วไม่ได้เข้าใจธรรมชาติของเด็ก
อ่า
แล้
คาดหวังเกินไป
วก็คาดหวังมากเจอหน้าปุ๊บ แบบ
ต้องให้เสิร์ฟอย่างเดียว
ร้องต้องเสิร์ฟต้องร้องเพลงให้ฉันฟังเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยหรือว่าต้องเด้งดึงต้อง twerk ให้ฉันดูเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยเด็กมันก็แบบเด็ก
ไม่
บางทีชีก็เหวี่ยงเองชีก็แบบ
อ่า
แสดงจุดยืนเองหรือว่าหรืออะไรเงี้ยคือซึ่งถ้าเราเห็นว่า บางที
เซเว่นมันมีสีแดงแต่เซเว่นมัน
ก็ โอเค ก็นั่นแหละก็คือว่า ถ้าเราเห็นว่า บางทีคนที่เข้ามาไม่ได้มีทีท่าว่าจะเข้าใจธรรมชาติของเด็กหรือว่าจะเราก็อาจจะต้องพาเขาออกมาอะไรเงี้ยก็ดูเป็นกรณีไปอ่ะค่ะ
คืนวันนั้นเอามาให้เราแล้วเราเอามาคืน
อันนี้ก็คือเหมือนเป็นพรีเซนเตอร์ของคิวบิกแล้วก็ร้านกาแฟของคุณพ่อไปเลยไหมคะแบบคนลูกค้ามาเยอะมาก
เอามาคืน วันนั้นให้เราชิมไงเอามาคืนแล้ว
ค่ะก็ตอนแรก figure น้องเนี่ย
คืนแล้วนะ
คุยกันว่าจะตั้งไว้วันเดียวแล้วเดี๋ยวจะเอาไปตั้งไว้ที่ออฟฟิศเพราะว่ามีอยู่ตัวเดียวมีแค่ตัวเดียวตัวนั้นมีแค่ตัวเดียวในโลก แต่สรุปพ่อบอกว่าตั้งไว้แล้วแบบว่ากาแฟขายดี
เอาเหรอ
จริงเหรออันนี้
สรุปว่าคือน้ำแดงต้องมาฟิวเจ้าที่น้ำแดงต้องมาตั้งแล้ว
ก็เหมือนกับว่าคนก็อาจจะอยากมาถ่ายรูปด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยู่ยาวเลย
ลูกค้าก็มากขึ้นเรื่อย
เราจะมีทำรุ่นต่อไปไหมครับ เทศกาลเพราะครั้งที่แล้วคนก็จองกันไม่ทัน
ก็ คงดูจังหวะดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า คงมีแต่ว่าคงไม่ได้ว่าออกทีออกบ่อยอะไรเงี้ยมันทำเป็น passion มากกว่า